โอ่งมังกรราชบุรี คือเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรี เพราะดินเหนียวสีแดงของที่นี่ เมื่อเผาจะได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพดี แข็งแรงและคงทน โอ่งมังกรราชบุรี มีขั้นตอนการผลิตที่ต้องอาศัยภูมิปัญญาและความชำนาญอย่างมาก ตั้งแต่การเตรียมดิน การปั้น การเขียนลาย การเคลือบ และการเผา นิยมตกแต่งลวดลายเป็นรูปมังกรที่แฝงความหมายอันเป็นมงคล ตามความเชื่อในวัฒนธรรมจีนที่ว่ามังกรเป็นเทพแห่งพลังความดีและชีวิต การเขียนรูปมังกรลงบนโอ่งออกจำหน่ายจึงได้รับความนิยมอย่างมาก ปัจจุบันโอ่งมังกรไม่มีความจำเป็นกับวิถีชีวิตผู้คนเหมือนเช่นอดีต ภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมาจึงเสี่ยงต่อการสูญหายไปได้ โอ่งมังกรราชบุรีได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม